สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มทีมเช่นเคยนะครับ วันนี้บุญรอดก็ยังคงพามาติดตามงานหลวงของหัวหน้าจร๊ยจอมโหดเราเหมือนเดิมครับ อ้าว มานี่ยังไม่เห็นหัวหน้าเลย เจ้าปีศาจไปไหน โทรแล้วครับ หัวหน้าเอาเจ้าปีศาจไปเปิดน้ำอยู่เขื่อนว่างั้น เขาจะทำการลอกเขื่อนขนาดใหญ่ครับ ก็เลยว่าจ้างให้หัวหน้าจร๊ยไปเปิดน้ำก่อน เดี๋ยวตอนหลังจะมีบริษัท มาหลายบริษัทมาเปิดมาลงงานอยู่เขื่อนครับ อ่ะเรามาดูสภาพ แวดล้อมก่อนบ่องานหลวงหัวหน้าจร๊ยไปถึงไหนแล้ว วันนี้เจ้าส้มเช้งลงไปประจำการข้างล่างแทนหัวหน้านะ แล้วใช้รถไถเป็นคนดันโอ้โหทีนี้แหละ งานเข้าหน้าดูเลย อ่ะตาต้ามาแล้ว วิ่งสองคันเหมือนเดิมครับแต่เจ้ารถคงคอยไม่ได้มาเพราะผู้ขับคือเทพบุตรฟันหลอผม ประจำการขับรถไถแทนครับนี่ มือนะครับปากที่บุหรี่อือฮะ หายไปสองวันกลับมาแล้วครับเจ้าตาต้า ไอ้หนุ่มรถไถตีนเปล่านี่ อาจจะพูดคำหยาบหน่อยนะ แต่ฉายาเขาชื่อฉายาแบบนี้ฮะ อ้าวจะขยายฝั่งไหนขยายฝั่งนี้ต่อแหละ เมื่อวานนี้หัวหน้าจร๊ยตักนิดเดียวนะ เพื่อว่าให้รถ คล่องตัววิ่งง่าย ไปเร็ว เดี๋ยววันนี้เรามาดู เจ้าไก่อบฟางเราจะตักเหมือนหัวหน้าจร๊ยหรือเปล่าเดี๋ยวคอยดู นี่สองตักไปแล้วนะเมื่อวานหัวหน้าจร๊ยตักแบบสองตักเจ้าปีศาจ อ่ะนี่สามไปแล้ว สามแล้ว นี่ตักที่สี่ โอ้โหเมื่อวานก็มาได้เยอะเหมือนกันนะ อ่ะ ยังไม่เต็ม เอาแหละทีนี้แหละได้ดูช็อตเด็ดกันแน่ครับท่านผู้ชม โอ้โหสี่ไปแล้ว เอานี่ห้า พอไหม ไหวเปล่าเอาดันส่งท้ายช่วยหน่อย โอ้โห รู้หรือว่าเห็นว่าทางมันแข็งแล้วเลยเพิ่มน้ำหนักหน่อย เมื่อวานแค่สองตักวันนี้มาห้าตักเลย สงสัยทางจะแข็งมั้งเจ้าไก่อบฟางก็เลยใส่ขึ้นเพิ่มอีก เอาเทตรงไหนครับ บอกด้วยโอ้โหผมไม่รู้ ผมเห็นรถไถดันอยู่ตรงนู้นก็เลยมาอยู่ฝั่งนี้ งานนี้เป็นงานเข้ารถไถเลยนะ ดันดินเปียกๆแบบนี้ นี่ แต่ด้วยระดับฝีมือเทพบุตรฟันหลอผมแล้ว เอายากเอายากอืม อ่ะทำไงแค่กระบะดำอีกแล้ว ดินมันติดกระบะ เอาถอยเทตรงนี้แหละเอออย่าลงเข้าไปลึกนะ อ่าอ่าแต่เล็กสัจจวยังเปิดประตูมองอยู่ อ่าอ่าอย่าเผลอลงไปรุบเลยนะ เฮ้ย งานเข้าเจ้าส้มเช้งอีก สงสัยหัวหน้าจร๊ยจะมาช่วงบ่ายๆครับ ไปเปิดน้ำอยู่เขื่อน จะมีผู้รับเหมามาลอกเขื่อนครับ สงสัยน่าจะมาช่วงบ่ายๆช่วงเช้านี่บอกว่าไปรับจ็อบก่อน อ่ะถอยไปอีกถอยไปอีกถอยไปอีก โอ้ไปได้เร็วนะ ขนาดสองตักเองอะ อย่างหัวหน้าจร๊ยว่า ใส่น้อยแต่มันคล่องแต่มันเร็ว ถ้าใส่เยอะนี่ มันไม่ค่อยได้เที่ยวมันจะติดมันจะหนืดมันจะยาก เอาแค่เกาะกลางตรงนี้ออกก็พอนะ ระดับความลึกอะไรได้หมดทุกอย่างแล้วเอาแค่ตรงนี้ออกครับ อืม ผมให้เวลาสามวัน น่าจะเสร็จ แต่ด้วยถ้าทำแบบนี้ ไม่มีใครโยงดินใช้รถไถ อาจจะช้าไปอีกเพราะว่าเห็นใจรถไถครับดันยาก มันเป็นดินทรายจริงอยู่แต่มันเปียก มันเหนียว โอ้โห เห็นทางแข็งสิท่า ไอ้ตรงที่หกล้อดำยืนน่ะยังมีรอยน่วมอยู่นะมียุบอยู่นะ แต่ไอ้ตรงเนี้ยแหละผมยอมรับอยู่ว่าแข็งนี่ตรงนี้แหละแข็ง อ่ะบีบแต่แล้ว โอ้โหโอ้โห มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดคันเร่ง อ่ะวิ่งกันแค่สองคันก็พอ ทีเทแค่ใกล้ๆปากบ่อจริงๆครับนี่แหละสมคำว่าปากบ่อ ปากบ่อไม่ปากบ่อก็ดูเอานี่แหละขอบบ่อเลย เอ๊ะรถไถมีการชิวๆอีก จอดเฉยๆอีก ไม่มีคนโบกกะเอาด้วยสายตา แต่อย่าลงไปลึกนะ ลงไปลึกในงานเข้าเลย ต้องให้เจ้าส้มเช้งมาดึง ช่วงนี้งบหลวงกำลังออกเยอะครับ งานหลวงกำลังออกเยอะแถวบ้านผม งานชาวบ้านกำลังเริ่มถดถอย แต่งานหลวงกำลังเพิ่มขึ้น เดี๋ยวก็มาครับ เดี๋ยวก็กลับมาหัวหน้าโจยเรา ตอนนี้ให้ทำกันไปก่อน แต่ผมว่าถ้ามาถึงตรงมาตรงเนี้ย ที่ชักล่องนี่ แค่นี้เจ้าปีศาจก็น่าจะทอยดินขึ้นได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้หกล้อแล้ว นี่ อยู่แค่ระยะแค่นี้เอื้อมเอาก็ได้ เวียงดินขึ้นมาข้างบนก็น่าจะได้แล้ว อืม เหลือไม่เยอะนะ ถ้าดูจริงๆเนี่ย วิ่งกันจริงๆฮะอ่ะ เสียงบีบแตรแล้ว ฮึบ ฮึบ มีการเบิ้ลก่อนนะ โอ้โห ใส่หนักกว่าเดิม วันแรกสองมุงกี วันนี้สี่มุงกี ห้ามุงกี พรุ่งนี้ล่ะ <laughs> จะไม่เยอะกว่านี้เลย อ่ะ เทซ้ายเทขวาครับ นี่ มันมีที่เทเยอะแยะ เลือกเอา จะเอาด้านไหน รถไถก็ต้องระวังเหมือนกันนะ ดันเข้ามาลึกๆมากๆนี่จมเหมือนกัน รับรองหินบนถนนนี่หายหมดแน่ ถูกขูดออกหมด เออเออเออเจ้าอย่าเสี่ยงนะ เจ้าอย่าเสี่ยงนะ เทพบุตรฟันหลออืม เอาแค่ตรงนั้นแหละครับ อย่าเข้ามาลึก อย่าเข้ามาลึกอ่ะ ดันทางนู้นที ทางนี้ทีฮะ นี่ มาดันฝั่งนี้แหละ ยังไม่พอครับยังไม่พอ พออย่างเมื่อกี้นี้อ่ะพอแล้วเสียงบีบแตรแล้ว ฮึบ ฮึบ โอ้โห อ่ะวันนี้ผมก็พามาติดตามครับบ่องานหลวงของหัวหน้าจร๊ยเรา ตอนนี้ยังไม่เห็นเดี๋ยวช่วงบ่ายค่อยกลับมาอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ